อาหอมนี่ค่อยการทึกคมคู่จากญาติพี่น้องของคามเมนที่เป็นคนลาวอีกแหละมนะบันเรื่องสามสิบเจ็ดจังหวัดไทยบอแล้วจักเทือนะว่าเรื่องถ้าเอื้อยยังปกป้องไทยอีกต่อไปสิเลิกติดตามวะ <What? S 3> <c oughs> เรื่องนี้บบเกี่ยวเลยนะแต่ต้องยอมรับความจริงในเมื่อก่อนคามเมนเคยอาศัยแถวนั้นมาก่อนนะประมาณว่าเราก็เขียนแบบสีงงๆแต่ค่อยกระคงจะเดาเอาว่าคามเมนเคยอาศัยอยู่แถวนั้นมาก่อนนะ จริงๆปวาาสตัตย์ยังเล่ายู่คือเฮาต้องยอมพับความจริงก็พอปวัาาตร์ตัวใดเล่านะว่าขามรอาศาัยอยู่แถวฟั่งไทยนั้นว่าเป็นของขมรมาก่อนประวาาสัตร์หน้าใดเล่าไห้นะถ้าน้องบุมักเอื้อยั่นะถ้าเอื้อยเล่าข่าวไทยหรือว่าเอื้ยเว้าเรื่องไทยไปรลดนะเอื้อยกับบได้ขิดงงอถ้าน้องบ่ไปเอ้ยกับิบกได้พ่อเอ้ยกับบได้ว่าสิมกกักกระลักกระดอยอย่างกระญาติาเมรน,นะเอื้ยบ่ได้มากนะ เบ้าตรงๆเลยเบ้าได้มาคเมนดูนะเบ้าจักแจ้งเต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์เบ้าว่ากูบ้าได้มาคเมนอันที่ทางไทยเขาให้คเมนอยู่มานั่นสามสิบสี่สิปีอย่าไปมโนโมนาว่าเป็นของคเมนด้อนะไปเบิ้งประวัติศาสตร์ สมัยตะกีนะ้ทางไทยเขาก็มีเขียนทะยูเด้อนะอ่านภาษาไทยออกาไปหาเบิ้งนะสมัยตะกีนะ้พวกขเมนมันนีตายจาก,การเขียนข้าวเผ่าพันเดียวกันเองนะขเมนแดงมันนีเข้ามาอยู่ในประเทศอ่าไทยข้ามด้านเข้ามานะข้ามสายแดนเข้ามาตะกี้นะพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทย่นให้ที่พึ่งพักอาศัยขเมนโดยที่ให้ที่ตรงนั้นเป็นที่พักพิงเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นที่ให้เขาหันอัน เกเนยกับอบพยพมาอยู่นั่นก่อนแต่ในเมื่อสมัยนั้นสงครามมันมดแล้วมันจบแล้วเต้พวกนั่นกับโบคืนโบกลับคืนไปสู้ประเทศของเขายัางอยู่นั่นจนยันถุงมือนี่นะรายที่สามแจิบเจ็ดจังหวัดที่มโนโมานาว่าเป็นของขเมรฮันมง่งไดตารางเม,มงด็ดมงไดพื้นแผ่นดินมงไดที่มันเป็นของขเมรมาก่อนอันนี้กะ ประวัติศาสตร์เล่ายู่คือประวัติศาสตร์หน้าใดเด้ดเนาะเล่าให้ฟังนะโมเมนเจอคอมเมนต์ต้มมาบอกนะโมแมนประวัติศาสตร์คอมเมนต์ต้มละ่ะแน่นอนม่าต้องเป็นแบบนั่นนะบนนั้นบนสนั่นว่าเป็นตุเป็นตาหรอกอย่ามาคุ้มคู่ควายกระยาบเออชิเลิกติดตามถ้าเจ้าบอออกไปควายจิบก็เองเด้อนะ